เปลี่ยนลุคเพราะว่าช่วงนี้ว่างครับผมยังไม่มีละครก็เลยทิ้งก็เลยเป็นอ่าไว้ผมแล้วก็เดินแบบถ่ายแบบไปครับก็อยากรับงานก็เหมือนแบบมันเป็นแก๊ปว่างพอดีครับก็เลยอยากทำไว้ไงครับเพราะปกติไม่ค่อยได้ไว้ใช่ครับเก็บกดปกติผมจะถ่ายต่อไปเรื่อยๆไงครับก็ช่วงนี้ก็ได้แก๊ปว่างก็เลยแบบอ่ะอยากลองทำดูอย่างเงี้ยครับ
ก่อนหน้านี้เหมือนเราอยู่ในโหมดเกรียนอยู่สักพัก
Skinhead
ใช่ใช่ครับตอนแรกอยู่ในโหมด
ใหญ่ๆ
skinhead แบบประมาณสองปีใช่ครับ
เออ
เป็นไงคะ เป็นไงคะเสียงตอบรับ สาวกรี๊ดกร๊าดไหมคะสาวๆกรี๊ดกร๊าดไหมคะ
เหมือน
<laughs> ก็ก็มีมีบ้างครับก็แบบแปลกตาครับแบบเขาก็เออชมว่าโอเคดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจครับดีใจ
เออจริงๆจริงๆพอกระพอกระทิงต้องเปลี่ยนทรงผมเนี้ยมันมีความกังวลใจมาเพราะบางคนรู้สึกว่าไม่เข้ากันหน้าหรือว่าอะไรแต่ของเรารอดทั้งสอง
เออคือผม
ส่วนตัวอีกแล้ว
<laughs> คือผมอะอยากลองอยู่แล้วพี่แบบว่าเราอะไม่เคยทำสีผมแบบนานๆเลยไงครับก็เลยอยากลองทำดูแล้วก็ด้วยบางทีทิ้งชอบผมยาวบ้างเดี๋ยวไปตัดผมสั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอยากลองเปลี่ยนลุคตัวเองไปเรื่อยๆไงครับตอนที่แบบรู้สึกว่าเออผมยังทำได้อยู่ก็อยากลองทำดู
แล้วเราชอบลุคไหนมากกว่าคะระหว่าง skinhead
skinhead กับอันนี้
ถ้าถามว่าตอนนี้ก็คือชอบอันนี้มากกว่าครับเพราะว่า skinhead อะผมไว้นานประมาณปีครึ่งเนี่ยครับปกติ
เบื่อแล้ว
ใช่ใช่พี่แบบแล้วมันเหมือนตอนแรกผมก็ดีใจนะที่แบบว่าไปถ่ายละครนะครับผม
ไม่ต้องเซ็ต
ไปถึงแบบช้ากว่าเพื่อนครึ่งชั่วโมง
อ่า
ใช่สิบห้าทีแต่งหน้าเสร็จเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราสบายกว่าเพื่อนไงครับแต่พอหลังๆมาเห็นพี่เกตเห็นคนอื่นเซ็ตผมเนี้ยผมก็เริ่มรู้สึกว่าแบบอิจฉาเขาละ เริ่มแบบอยากโดนจับผมบ้างอะไรเงี้ยครับ
จับตรงไหน
จับผมจับหัวครับจับหัว
อย่างสีนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร
ฮะ
อ่าสีนี้อะครับสีนี้ผมคุยกับอ่าพี่ที่เขาตัดผมผมอยู่ตลอดครับก็คือเขา คุยกันว่าอยากไว้ผมแล้วก็ช่วงไว้ผมเนี่ยหาอะไรทำดีกว่าอะไรเงี้ยครับพี่เขาก็บอกงั้นทำสีงั้นเราก็เอาสีเป็นเล็บมาให้กันดูว่าเราอยากทำสีแบบไหนครับแต่ตอนแรกมันเป็นขาวม่วงครับที่คุยกันไว้ครับแล้วก็แล้วผมก็สระมั่วไปหมดเราไม่รู้ไงว่ามันต้องใช้ไอ้ยาสระผมสีม่วงอ่าใช่
แชมพูม่วง ไม่งั้นมันจะหลุด
แต่ว่าตอนนี้ก็ happy ดีเพราะมันครึ่งครึ่งผมก็โอเค
reference คืออะไรตอนที่เอาไว้แบบว่าอยากจะเป็นเหมือนใครอะไรยังไง
แบบ มันอ่าเป็นของคนญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
เป็นของคนญี่ปุ่นนะครับคือเห็นที่เขาจะมีดำๆขึ้นมานิดนึงอย่างงี้แล้วเราแล้วทำผมแหลมๆเงี้ยผมก็เลยแบบเอ้ยอยากลองดูบ้างอะ
อ่าอ่าอ่านึกออกอ่า
ไม่ได้เป็นเป็นการ์ตูนอันนี้เป็นคน
อ๋อไม่ใช่การ์ตูนนะเป็นคนครับผมผมดูใน
มังงะเหรอ
<laughs> ดูในเน็ตมานี่แหละ
อ่า
ครับ
แล้วจริงๆพอไว้ทรงนี้หลายคนก็เข้าไปเมนบอกว่ากล้าวใจมากตรงนี้เรามันมันเขินมาเพราะเราเป็นคนขี้เขินอยู่แล้ว
เราเนี่ยแหละ
เขินพี่
เออ
เขินพี่ก็แซวผมเหรอ
เออ บ้าไม่เกี่ยว มันเขินมันเขินแค่ไหนเวลาคนมาแซวสาวๆมาแซวอ่ะ
<laughs> ก็เขินครับแล้วก็อีกนิดนึงก็รู้สึกว่า อ่าดีใจด้วย <laughs> เขาก็
ดีใจยังไงดีใจยังไง
ก็ดีใจที่คนชอบทรงเราชอบลุคเราครับเพราะว่าตอนแรกเราก็จะมีความรู้สึกที่ว่าเอ้ยจะโอเคหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าเงี้ยแต่พอมีคนชมเราก็รู้สึกว่ามั่นใจตัวเองขึ้นมานิดนึงครับ
ลุคนี้สักเรื่องไหม
ก็ดีครับถ้าเขาเอาก็โอเค